สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับฝ้ายจ้า ช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า มามามาพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้กินสไตล์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งจ้า มื้อนี้เฮามีจ้าตำแจ่วพี่น้องแจ่วแจ่วแจ่วพริกสดจ้า อันนี้ปลาทูจ้าเฮ็ดเองจ้าปลาทูปิ้งบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้าฟ้าวบ่มีเวลาพร้อมจ้า อันนี้กึ๋นไก่ปิ้งจ้า ส่วนผักเฮามีจ้า ผักชะอมลวกจ้า สตอจ้า ปลาแข้งจ้า ข่าอ่อนลวกจ้า อันนี้บักลาดิเชียนจ้ะ พริกปาปริก้า แล้วก็ถั่วพูเหี่ยวเหี่ยวจ้ะ <laughs> แนวขาดบ่ได้นี่จ้ะ ข้าวจ้ะ มามาพี่น้องมาจวดนำกัน ส่วนของแฟนได้หยังเอามาเบิ่งดู กิฟเมียกินคนละสไตล์จ้ะมื้อนี้กับแฟน อันนี้ของแฟนจ้ะ ลาบไก่ฉีกจ้ะ ลาบไก่เขากินมื้อนี้ Guten Appetit มาเด้อพี่น้องกินข้าวจวดๆนำกัน ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวจ้ะคำใหญ่ๆตาสวดๆจ้ะคำบ่ใหญ่ตาบ่สวดบ่แม่นฝ่ายกินดอกจ้ะ หัวปลาทูจ้ะผู้ใดก็อย่ามาแย่งเด้อจ้ะหืมผู้ใดเข้ามาฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้หลานเออให้ฝ่ายแล้วไม่เด้อจ้ะนี่ซื้อมาตลาดไทยจ้ะร้านเอเชียจ้ะว่ามื้อนี้หิวข้าวหลายเว้าถึงบ่ผิด <laughs> แจ่วจ้ะแจ่วแจ่วบักพริกสดผักขาลวกจ้ะบ่ได้เอาแนวมาใส่เศษผัก มาเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆตาสวดๆขี้ปลาทูจ้ะขี้ปลาทูแซ่บหลายมันกินหัวปลาทูนี่ละจ้ะโตมันมีกินดีๆบ่กินดอก ตัดข่าออกไม่ลวกกินแซ่บ ไปแถวนี้ได้ข่าอ่อนมาก ดีใจหลายจ้ะ มาพี่น้อง จำเป๊ะๆคุยใส่ ข่าอ่อน อยากกินแกงเห็ดเพาะเนาะพี่น้องโอ้ยเห็นหมูเขาเจ้าลงคลิป วาสนาเฮาก็คือสิกินแต่บัก อยู่ในกระป๋องเลย คักเลยมื้อนี้ทั้งสะตอ ทั้งผักขา มื้อวานพากันไปร้านเอเชีย มื้อนี้พากัน ไปร้าน ฝรั่งจ้ะ จังว่าดีแฮงอยู่นี่ บ่อยู่ไกลร้านเอเชีย บ่อยู่ไกลร้านขายของ บ่อยู่ไกลห้าง มาพี่น้องมา แซ่บปลาทู นึ่งเองหมักเองบ่เค็มจ้ะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สุดยอด แซ่บผักขาลวกกระพอง กินปลาหมดสิเป็นตัว เดี๋ยวจะเฮ็ดแกงไตปลาอยู่จ้ะเนื้อปลาแซ่บๆ ไปเอาเด้อจ้าพี่น้อง กินอิ่มแล้วจ้าอืมข้าว กล่องน้อยๆหมดกล่อง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกครับตะไคร้จ้า สำหรับคลิปนี้อิ่มแล้วจ้าได้เวลาบัดนี้พักผ่อนจ้าเมื่อยหลายกลับมา <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วได้เวลาพักผ่อนเนาะบัดนี้เนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขสำบายสุขผู้สุขคนเด้อจ้าผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า สำหรับคลิปนี้ ฝ่ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย.